ดูที่หน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ความละเอียด สิบสองจุดห้า เค แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ดูจอนะ สีสดด้วยนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอถนอมสายตา คราวนี้มาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ สามารถปรับสูงมากได้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟิกนะ ตามนี้เลยนะ ก็คือว่าเปิดทุกอย่างนะ มา มาลุยกัน จากที่เล่นมานะครับ frame rate นี่คือนิ่งมาก ห้าสิบเก้า หกสิบ อย่างนี้ตลอดเลยนะ แล้วก็การทัช skill ถ่าย skill ทำได้ดีนะครับ
An ally has been defeated.
เนี่ยดูแลกกัน
You have been defeated.
เนี่ย ห้าสิบเก้า หกสิบ นะ เมื่อกี้
Has been defeated. Defeated. Bloodbath. An ally has been defeated.
มา
Dominating. Legendary. Down.
อื
An enemy has been defeated.
ม เกมพลิกได้นะ เกมพลิกได้ โอ้ โห
You have been defeated.
เกมพลิกจริงๆด้วย
Double kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
นี่ตัวพลิกเกมเฮ้ย
Double kill. Enemy ultimate. Triple kill.
เอาละ เหลือหนึ่งละ นี่จบได้จริงด้วย
Victory.
อาร์ โอ วี นี่คือดีเลยนะ เรียกว่าเล่นกันได้แบบลื่นๆ frame rate นิ่งๆเลยนะ